คำสอนและคำเทศนาของพระเยซูในเรื่องที่สี่ อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบในเรื่องของทัศนคติของพระเยซูเรื่องธรรมบัญญัติข้อสิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่า อย่าคิดว่าเรามาเลิกล้างธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยชนะเราไม่ได้มาเลิกล้างแต่มาทำให้สมบูรณ์ทุกประการเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าตราบใดที่ฟ้าและดินดำรงอยู่แม้อักษรหนึ่งหรือขีดขีดหนึ่งก็จะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติจนกว่าสิ่งที่จะต้องเกิดได้เกิดขึ้นแล้วเหตุฉะนั้นผู้ใดที่ทำให้ข้อเล็กน้อยสักข้อหนึ่งในธรรมบัญญัตินี้เบาขึ้นทั้งสอนคนอื่นให้ทำอย่างนั้นด้วยผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เล็กน้อยที่สุดในแผ่นดินสวรรค์แต่ผู้ใดที่ประพฤติและสอนตามธรรมบัญญัติผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าถ้าความชอบธรรมของท่านไม่ยิ่งกว่าความชอบธรรมของพวกธรรมจารย์แต่พวกฟาริสีท่านจะไม่มีวันได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ พระเยซูก็มีทัศนคติและมีคำพูดคำสอนต่างๆในเรื่องของธรรมบัญญัติที่พระบิดาให้พระเยซูสอนมา ว่าพระองค์นั้นไม่ได้มายกเลิกธรรมบัญญัติของพระบิดาในสมัยพระคัมภีร์เดิมหรือคำของผู้ชนะต่างๆของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมแต่มาทำให้สมบูรณ์มากขึ้นพระเยซูบังเกิดมาเพื่อทำให้บัญญัติสมบูรณ์มากขึ้นโดยเพิ่มเติมพระคัมภีร์ใหม่ขึ้นมาทำให้เพิ่มเติมแก้ไขคำสอนต่างๆที่ยังบกพร่องอยู่ในพระคัมภีร์เดิมให้ดีขึ้นด้วยการสอนผ่านทางพระคัมภีร์ใหม่ในชีวิตของพระองค์ในพระธรรมพระกิตติคุณสี่เล่มมัทธิวมาระโกลูกาและยอห์นและจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางจดหมายต่างๆของอัครทูตด้วยพระเยซูได้กล่าวต่อไปว่าแม้ว่าฟ้าและดินนั้นจะดำรงอยู่ ตราบใดที่ฟ้าและดินยังเป็นอยู่ดำรงอยู่นั้นอักษรหนึ่งหรือขีดขีดหนึ่งจะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติจนกว่าสิ่งที่ทำนายไว้ในธรรมบัญญัตินั้นจะต้องเกิดขึ้นและสำเร็จตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้และทำนายไว้และตรัสไว้เผยวจนะไว้ผ่านทางธรรมบัญญัติของพระองค์ในพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่ด้วยเช่นกัน และพระเยซูยังสอนอีกว่าผู้ใดที่ทำให้ข้อเล็กน้อยของธรรมบัญญัตินั้นเบาขึ้นและสอนคนอื่นอย่างนั้นด้วยผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้เล็กน้อยในแผ่นดินสวรรค์เอาพระธรรมของพระเจ้ามาดัดแปลงมาทำให้ขาดน้ำหนักสอนเพื่อสนองกิเลสตัณหาของตัวเองและสอนผิดตกขอบไปผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้เล็กน้อยในแผ่นดินสวรรค์หรือพระเจ้าอาจจะลงโทษที่เอาพระวจนะของพระเจ้ามาสอนผิดและตกขอบและเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็อาจจะถูกลงโทษได้ในที่พิพากษาได้เช่นกัน แต่ผู้ที่ประพฤติตามคำสอนตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าที่สอนนั้นผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์พระเจ้าทรงให้เกียรติผู้ที่ประพฤติตามพระบัญญัติและสอนตามพระบัญญัติของพระองค์อยู่เสมอและผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์โดยการสอนนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ก็จะทำให้เป็นสิทธิอำนาจเป็นฤทธิเดชก็สามารถที่จะชำระฝ่ายวิญญาณได้ชำระความคิดจิตใจให้สะอาดได้ด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้นั้นอาจจะมีของประทานในการสอนของประทานในการเทศนาของประทานในการประกาศของประทานอื่นๆของประทานเรื่องของความรักของประทานต่างๆที่เป็นพระพรในการรับใช้เป็นพระพรในการเสริมสร้างพระกายของพระเจ้าพระกายของพระคริสต์ให้เติบโตเกิดผลและบริสุทธิ์ได้และพระเยซูยังสอนอีกว่าถ้าผู้เชื่อนั้นและความชอบธรรมของท่านนั้นไม่มากกว่าความชอบธรรมของพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีก็จะไม่มีวันเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ได้การดำเนินชีวิตในทางของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นต้องมีความชอบธรรมกลับใจใหม่จากความบาปต่างๆในอดีตโดยการเปลี่ยนแปลงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการเฝ้าเดี่ยวทุกวันกับพระองค์พระองค์ชำระและฟังพระสุรเสียงของพระองค์ติดสนิทกับพระองค์เหมือนดั่งแขนงติดกับเถาองุ่นทุกวันรับน้ำเลี้ยงจากพระเจ้ารับน้ำเลี้ยงจากพระคริสต์เพื่อให้เติบโตในฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณมากขึ้นไม่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอีกต่อไป และเป็นชีวิตที่ถูกเปลี่ยนใหม่สิ่งเก่าๆก็จะล่วงไปเป็นสิ่งใหม่มากขึ้นในชีวิตอย่าเก็บสิ่งเก่าไว้แต่ให้พระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงยอมจำนนต่อพระเจ้าในทุกเรื่องให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นชีวิตใหม่ที่เป็นพระพรที่พระเจ้าใช้เป็นภาชนะที่เกิดผลที่ดีถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและพระเยซูนั้นก็สอนให้ผู้เชื่อนั้นมีความชอบธรรมมากกว่าพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีธรรมจารย์กับฟาริสีนั้นก็เป็นพวกที่สอนศาสนาผู้ที่เชื่อพระเจ้าเหมือนกันเมื่อศึกษาในพระคัมภีร์ก็รู้ว่าบางคนในธรรมจารย์และพวกฟาริสีนั้นก็อิจฉาพระเยซูและอายัดพระเยซูขึ้นสู่กางเขนและเป็นพวกที่ใส่ร้ายพระเยซูในเรื่องต่างๆแม้พวกธรรมจารย์พวกฟาริสีนั้นเป็นคริสเตียนหรือเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าก็ตามแต่เขาก็อิจฉาพระเยซูและเป็นผู้ที่ไม่มีความชอบธรรมของพระเจ้าอยู่ในชีวิตแม้จะรู้ธรรมบัญญัติทั้งหมดก็ตาม ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายพวกฟาริสีธรรมจารย์บางคนที่อายัดพระเยซูและไม่ประพฤติตามบัญญัติของพระเจ้าไม่ประพฤติความชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นก็จะไม่มีวันเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้พระเจ้าไม่ให้เข้าแต่ให้เขานั้นถูกลงโทษเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ไม่ยืนบนความชอบธรรมของพระองค์และไม่ทำตามพระบัญญัติที่พระองค์สอนที่พระองค์สั่งไว้ เป็นผู้สอนแต่ไม่ทำตาม นั่นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่ผู้เชื่อนั้นที่รู้ธรรมบัญญัติทั้งหมดนั้นมีประสบการณ์มากมายกับพระเจ้าแต่ไม่ทำตามพระบัญญัติและไม่ยำเกรงพระองค์ทำบาปที่พระเจ้าไม่พอพระทัยและไม่กลับใจใหม่จากการทำบาปต่างๆนั้นและไม่ทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จมัวแต่ไปทำลายผู้อื่นอิจฉาผู้อื่นและต่อว่าผู้อื่นพิพากษาผู้อื่นเหมือนดั่งพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้บอกไว้ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายในการรู้จักพระเจ้าและไม่ทำตามบัญญัติไม่ทำตามน้ำพระทัยทำให้ถูกพิพากษาในอนาคตในวันพิพากษาของพระเจ้าหลังความตายแล้ว ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องและให้พี่น้องมีทัศนคติเหมือนดั่งพระเยซูในเรื่องของธรรมบัญญัติที่ดีและเป็นผู้ที่ไม่เหมือนดั่งฟาริสีธรรมจารย์แต่เหมือนดั่งผู้เชื่อที่ดีของพระองค์เหมือนดั่งพระเยซูคริสต์เจ้าที่ประพฤติตามคำสอนของธรรมบัญญัติประพฤติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าและสอนในพระธรรมของพระองค์เพื่อผลประโยชน์ของพระเจ้าเพื่อผลประโยชน์ของแผ่นดินสวรรค์เพื่อผลประโยชน์ของพระคริสต์ที่จะให้เกิดผลดีถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าในคริสตจักรของพระองค์หรือในการประกาศต่างๆในแผ่นดินโลกนี้ และได้รับบำเหน็จจากพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน ให้ทุกคนสำเร็จในการดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม รับบำเหน็จในสวรรค์ของพระองค์ทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับ